สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่ามาชวนทำโดนัทกันอีกแล้วค่ะ ติดใจจากสูตรที่แล้วนะคะ จะมาทำสูตรเดิมเลยค่ะ แต่วันนี้จะมาทำท๊อปปิ้งให้สีสวยน่าทานแบบนี้นะคะ เป็นกลิ่นสับปะรดค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆที่เคยดูคลิปที่แล้วนะคะ มาม่าก็จะใช้เป็นสูตรแบบไม่ต้องนวดเลยนะคะ แค่ผสมแล้วก็พักเอาไว้ค่ะ แป้งเนี่ยนุ่มฟูข้ามวันเลยนะคะ ทำก็ง่ายวัตถุดิบไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเตรียมเนยกันก่อนค่ะ มาม่าใช้เป็นเนยเค็มนะคะ นำไปละลายค่ะ ใช้ทั้งหมดอยู่ที่ 40 กรัม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลเพิ่มลงไปค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ 3 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นเศษ1/4 ช้อนชาค่ะ คนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมนมจืดลงไปค่ะ มาม่าใช้เป็นนมอุ่นนะคะ ประมาณ 120 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็จะคนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไป 1 ฟอง จะเป็นเบอร์อะไรก็ได้ ตามด้วยยีสต์ค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชาครึ่ง ใส่ยีสต์ลงไปแล้วคนผสมให้พอเข้ากันนะคะ จากนั้นก็พักไว้ 10 นาทีให้ยีสต์เนี่ยทำงานค่ะ พอครบ 10 นาทีแล้วเราก็จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์อยู่ที่ 280 กรัมค่ะ ใส่เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันจนจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ คนผสมจนแป้งเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำพลาสติกแรปค่ะ ปิดเอาไว้นะคะ หรือว่าเป็นผ้าชุบน้ำนะคะ หมาดๆเอามาคลุมไว้ก็ได้ค่ะ เราจะพักแป้งประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงค่ะ หลังจากครบเวลาแป้งของเราก็ขึ้นฟูได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปพักต่อในตู้เย็นค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมภาชนะมา 1 ใบนะคะ ทาน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะย้ายแป้งจากในโหใส่ลงกล่องนะคะ ก่อนจะใส่ลงกล่องก็รวบแป้งให้เป็นก้อนกลมๆเล็กน้อยค่ะ ได้ประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นปิดฝาค่ะ แล้วก็นำไปพักในตู้เย็นทั้งหมดประมาณ 1 คืนนะคะ หลังจาก 1 คืนผ่านไปนะคะ แป้งของเราจะยังเย็นอยู่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะจับตัวกันเป็นก้อน แล้วก็เราจะนำมารีดกันเลยค่ะ เราจะรีดทั้งๆที่แป้งเราเนี่ยยังมีความเย็นอยู่นะคะ โรยแป้งนวลลงไปบนแผ่นรองนวด แล้วก็บนก้อนแป้งของเราค่ะ จากนั้นเราก็จะมารีดขยายแป้งนะคะ กะความหนาเอาพอประมาณค่ะ ถ้าอยากให้แป้งของเราเนี่ยขึ้นฟูได้ไวนะคะ ก็อาจจะรีดให้หนาขึ้นสักเล็กน้อยค่ะ มาม่าก็จะรีดให้มีความหนาสักประมาณ 3-4 มิลลิเมตรนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำมาตัดกันนะคะ มาม่าก็จะใช้ที่ตัดแบบนี้นะคะ ทรงกลมแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นแก้วก็ได้นะคะ ครอบลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเจาะรูค่ะ มาม่าจะใช้เป็นหัวบีบครีมแบบนี้นะคะ กดลงไปค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ขนาดเอาตามต้องการได้เลยนะคะ หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำใส่ลงบนแผ่นรองอบนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งของเราเนี่ยไม่ติดภาชนะนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปพักไว้นะคะ อย่างน้อยสักประมาณ1ชั่วโมงครึ่งค่ะ หรือรอจนกว่าแป้งของเราเนี่ยจะเริ่มขึ้นฟูเป็น2เท่านะคะ ส่วนแป้งที่เหลือนะคะ เราก็จะนำมารวบแล้วก็นวดเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะนำมารีดแล้วก็ตัดเป็นชิ้นนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ขั้นตอนเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าหากแป้งคลายความเย็นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำพลาสติกนะคะ ห่อแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นพักให้แป้งนี่เขามีความเย็นก่อนนะคะ ก็จะทำให้เวลาเรานำมาตัดหรือนำมารีดเนี่ยก็จะง่ายขึ้นค่ะ หลังจากพักแป้งจนแป้งขึ้นฟูนะคะ มาม่าก็พักอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมง 1ชั่วโมงครึ่งค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ มาม่าก็พอใจแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดกันนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชพอประมาณนะคะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำโดนัทลงทอดค่ะ การใช้ไฟในการทอดโดนัทสำคัญมากๆนะคะ ให้ใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ ในขณะที่ทอดก็ไม่ต้องพลิกกลับไปกลับมานะคะ รอจนด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเหลืองแล้วเราค่อยพลิกกลับด้านนะคะ วิธีนี้จะช่วยทำให้โดนัทของเราเนี่ยไม่อมน้ำมันค่ะ ถ้าหากเราพลิกกลับไปกลับมาบ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้โดนัทเนี่ยอมน้ำมันได้นะคะ เราจะทอดไม่ให้โดนัทกรอบนะคะ แต่โดนัทเนี่ยเขาจะยังคงความนุ่มอยู่นะคะ พอสีเริ่มเปลี่ยนนะคะ เราก็พลิกกลับด้านได้เลยค่ะ มีบางชิ้นนะคะ มาม่าทอดเพลินไปหน่อยนะคะ ก็จะสีเข้มนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอาด้านที่ไม่สวยนะคะ ลงไปชุบน้ำตาลได้ค่ะ หลังจากทอดเสร็จเรียบร้อยพักบนตะแกรงแบบนี้นะคะ มาม่าก็จะพักให้เขาเนี่ยเย็นก่อนนะคะ ในระหว่างรอเดี๋ยวเราก็จะไปทำหน้าน้ำตาลที่จะนำมาชุบโดนัทของเรากันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ มาม่าก็จะใช้เป็นเนยเค็มละลายนะคะ 70 กรัมค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ตัวส่วนของกลิ่นสับปะรดลงไปนะคะ ใส่เอาพอประมาณค่ะ หรือถ้าหากเพื่อนๆจะปรับเปลี่ยนนะคะ จะใช้เป็นกลิ่นเลมอนก็ได้ หรือว่าจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำตาลป่นนะคะ ผสมลงไปค่ะ มาม่าใช้ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 250 กรัมนะคะ มาม่าจะค่อยๆแบ่งใส่ลงไปทีละครึ่งค่ะ แล้วเราก็จะใส่นมนะคะลงไปค่ะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ผสมไปเรื่อยๆค่ะ ในส่วนแรกนะคะ มาม่าจะคนผสมให้มีความข้นนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ความข้นได้ประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นมาม่าจะตักแบ่งใส่ถุงค่ะ เพื่อจะเอาไว้แต่งด้านหน้าโดนัทของเราให้สวยงามนะคะ จากนั้นเราก็จะมาผสมน้ำตาลที่เหลือกันต่อเลยนะคะ ก็ใส่น้ำตาลป่นที่เหลือลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆใส่นมนะคะ ลงไปแบบนี้ค่ะ มาม่าก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 3-4 ช้อนนะคะ จากนั้นนะคะ ความข้นได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะมาเติมสีลงไปนะคะ เพื่อให้มีสีสันสวยงามค่ะ มาม่าก็จะใช้เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีของสับปะรดค่ะ สีเข้มได้ประมาณนี้พอแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำโดนัทของเราชุบลงไปแบบนี้เลยค่ะ มาม่าเกิดจะค่อยๆชุบลงไปนะคะ ทีละชิ้นละชิ้นนะคะ แล้วก็วางพักบนตะแกรงค่ะ หลังจากชุบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากแต่งหน้าให้สวยงามนะคะ มาม่าก็จะมีเม็ดสีขาวๆนะคะ เป็นท๊อปปิ้งค่ะ หลังจากชุบน้ำตาลขึ้นมาแล้วก็ให้โรยทันทีนะคะ เพื่อให้ท๊อปปิ้งของเราเนี่ยติดได้ง่ายนะคะ จากนั้นน้ำตาลที่เราใส่ถุงเอาไว้นะคะ เราก็จะมาราดลงไปแบบนี้ค่ะ แค่นี้โดนัทของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ ตัวแป้งเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยลงตัวมากๆค่ะ ให้เพื่อนๆมาดูด้านในกันค่ะ ตัวโดนัทเนี่ยนุ่มนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วก็ฟูมากๆเลยค่ะ ไม่แข็งนะคะ มาม่าลองดูแล้วนะคะ มาม่าทิ้งไว้ 3 วันนะคะ ก็ยังมีความนุ่มอร่อยอยู่เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ